เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Demon Soul Simulator นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปอัปเดต 3.2 นะครับบอกเลยว่าอัปเดตนี้โคตรน่าสนใจนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าอัปเดต 3.2 เนี่ยเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะฮะนี่เลยครับอัปเดต 3.2 นะครับจะเพิ่มระบบ Breathing เข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็เขาจะบอกต่อไว้ว่านะครับ Mugen Train นะครับรถไฟตรงนี้นี่แหละและบอสนะครับจะ drop มาเป็น Breathing นะครับมาดูกันดีกว่าว่าระบบ Breathing คืออะไรนะครับระบบ Breathing จะอยู่ตรงนี้นี่เลยครับกดเข้ามาดูที่ตัวละครของเราและคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีระบบนี้เข้ามาแล้วนะฮะผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำระบบ Breathing เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันจะมี NPC ตรงนี้ยืนอยู่ด้วย NPC ตรงนี้เนี่ยก็คือ NPC เกี่ยวกับระบบ Breathing นี่แหละนะครับนี่ Breathing Upgrade นะครับก็คือพ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็ Breathing Transform นะครับคุณยายคนนี้นะครับก็กดมาดูได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับมาฟาร์มให้ดูไปเลยแล้วกันนะเหมือนจะ drop นะฮะน่าจะเป็น Breathing หรือเปล่าดูซิโอเค drop เป็น Water Breathing Level 1 นะครับไว้ก่อนผมจะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมาดูกันว่ามันจะ drop ทุกรอบหรือเปล่านะฮะโอ้โห drop เลย <laughs> drop เลยนะครับโอเค drop เป็น Flame Breathing นะครับน่าจะแบ่งตามธาตุด้วยนะโอ้ยน่าสนใจมากโอเคครับตอนนี้ผมลงมาถึง cabin ที่ 40 แล้วนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจแล้วได้มาโคตรเยอะเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้แบบตีบอสเลยนะครับผมจะสอนใส่นะฮะนี่มันก็จะมี breathing หลายประเภทนะครับก็เลือกเอาละกันนะครับว่าจะใส่แบบไหนนะครับนี่ก็เลือกได้เลยนะเลือกใส่ไปเลยจะใส่แบบไหนนะครับอันนี้ water breathing sun breathing นะครับ flame breathing เนี่ย breed breathing เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันตรงสายหน่อยละกันนะครับ flame breathing water breathing นี่ water breathing ใส่ตัวนี้ละกันนะครับใส่ไปเลยนี่ใส่ไปปุ๊บมันก็จะบวก attack นะครับ400ใส่ไปอีกปุ๊บมันก็จะบวกอีกนะฮะก็คือแบบบวกเยอะมากๆเลยนะครับมันมีบอกด้วยนะครับว่าจะเป็น breathing แบบไหนนะครับถึงใส่ได้อันนี้เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ breathing ของตัวนี้นะครับโอ้โหน่าเสียดายมากมันสามารถอัปเกรดได้นะเพราะว่า breathing ที่เราได้มาเนี่ยเป็นแค่ breathing level 1นะครับเราก็เอามาอัปเกรดเนาะนี่เลยอัปเกรดได้นะครับโอ้โหใช้4อันนะครับเพื่อเป็นเลเวล2ใช้โคตรเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวอัปเกรดให้ดูเลยแล้วกันนะ1 2 3 4โอเค4อันนะครับอัปเกรดใช้โซนะปุ๊บอัปเกรดมาแล้วนะครับเราจะได้มาเป็นเลเวล2นะมาดูซิว่าเลเวล2เนี่ยมันจะเพิ่มเยอะหรือเปล่านะครับอยากรู้อยู่เหมือนกันนะโอ้เลเวล2เพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับ นี่อันนี้คือเลเวล1นะครับมัน Attack 200 เองนี่แต่ถ้าเป็นเลเวล2นะครับด้านล่างคือเพิ่มเยอะมากๆเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะคือเยอะนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหโคตรดีควรอัพนะครับแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแบบเปลี่ยนเป็น breathing แบบไหนนะครับก็คือแบบสุ่มนะเดี๋ยวผมจะลองอันนี้แล้วกันนะแบบน้ำนี่แหละนะครับลองสุ่มดูซิจะได้เป็นแบบไหนปุ๊บได้เป็น beat breathing นะครับเราจะต้องใช้ soul เนาะก็โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ breathing นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆแล้วก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ